เมื่อคืนหลับสบายไหมคะคุณแม่
ทำไม มีอะไร
ก็เผอิญการได้ยินคุณแม่คุยกับนางเอรินเมื่อคืน เรื่องที่นางเอรินมันพูดว่า นางลายทองมันยังผูกใจเจ็บคุณแม่อยู่
แล้วยังไง
ที่จริง การว่าคุณแม่ไม่เห็นจำเป็นต้องทดสอบพี่คล้าวเลยค่ะว่ายังรักนางลายทองอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณแม่อนุญาต การจะจัดการมันให้คุณแม่ดู แต่คุณแม่ก็ต้องให้อำนาจการเหมือนกัน
แกคิดว่าฉันไม่มีทางจัดการกับนางลายทองอย่างนั้นเหรอ ที่ฉันให้พี่ชายแกเป็นคนจัดการเพราะฉันต้องการให้นางนั่นมันเจ็บปวดที่สุด มันไม่มีอะไรจะเจ็บไปกว่าโดนคนที่ตัวเองรักทำร้ายอีกแล้ว
เหมือนอย่างที่คุณแม่ทำกับการใช่ไหมคะ
นี่เมื่อไหร่แกจะเลิกทำตัวงองแงงกับฉันสักทีเนี่ยฮะ ฉันเคยพูดกับแกแล้วใช่ไหม ว่าหน้าที่ลูกผู้หญิงอย่างแกเนี่ยมันคืออะไร เลิกไปยุ่งเกี่ยวกับบริษัท แล้วก็หาผู้ชายที่มันคู่ควรหรือไม่ก็ทำตัวเองให้มันดูดี อายุขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเขาไม่มีคนเอาโอ้ย
คุณการคะ
มีอะไร
ฤดีได้ข่าวมาว่าธนาคารบุรพาจะเข้าซื้อ CA ค่ะ